ก็คลิปนี้มาอยู่กับช่าง ko story นะครับ คลิปนี้จะมาแชร์ความรู้ด้านงานไฟฟ้าครับ อุปกรณ์ ทามเมอร์รีเลย์ เดี๋ยวจะพามา ต่ออุปกรณ์ ทามเมอร์รีเลย์ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาไฟบวกกับไฟลบ มาต่อที่ขั้วเจ็ดกับสอง กำหนดให้ขั้วเจ็ด เป็นไฟบวก แล้วก็ขั้วสองเป็นไฟลบ ตอนนี้ timer ได้รับไฟแล้วนะครับ บวกลบ บวกก็เข้าขั้วเจ็ด ลบก็เข้าขั้วสอง เรามาลองใส่ timer เพื่อให้ทำงานกัน เราเอาลองเสียบ สังเกตไฟนะครับ ตอนนี้ timer เริ่มจับเวลา สั่งให้หน้า contact ทำงาน เราตั้งไว้ที่ประมาณ ประมาณ นี่ปรับสเกล หน้าปัด ตอนนี้เราตั้งตั้งประมาณสิบวิ เดี๋ยวลองดูใหม่ สิบวิ อันนี้ contact ทำงาน เดี๋ยวเรามาต่อหลอดไฟ พ่วงเข้าไปกับ ทามเมอร์รีเลย์ ก่อนที่จะต่อหลอดไฟพ่วงเข้าไปเราก็ดูหน้า contact ก่อน ว่าเราจะใช้ contact ชุดไหน อ่า จากในไดอะแกรมนี่เป็น contact ชุดหนึ่ง สาม สี่ แล้วก็ชุดแปด ห้า หก เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นชุดหนึ่ง สาม สี่ ก็ต่อหนึ่งกับสามไปก่อน เป็นหน้า contact เอ็น โอ เราก็ต้องเอาไฟจากขั้วเจ็ดเป็นขั้วบวก มาจำไฟให้กับขั้วหนึ่ง แล้วเราก็เอาหลอดไฟมาต่อที่ขั้วสาม จ่ายไฟลบให้หลอดไฟ ก็เดี๋ยวลองมาใส่ timer แล้วเสียบปลั๊ก ก็ดูการทำงานของหลอดไฟ ตอนนี้ timer เริ่มนับเวลา พอผ่านไปสิบวิหลอดไฟก็จะติดครับ อันนี้เป็น contact หนึ่งกับสาม เอ็น โอ เดี๋ยวจะทดสอบ หนึ่งกับสี่ที่เป็น เอ็น ซี เดี๋ยวถอดปลั๊กออก ก็โยกจากขั้วสาม มาเป็น ขั้วสี่ โยกจากขั้วสามมาเป็นขั้วสี่ เอา timer ใส่เข้าไป ก็มาลอง test กัน อันนี้เป็นขั้วหนึ่งกับขั้วสี่ contact เอ็น ซี สังเกต contact เอ็น ซี ในกรณี timer จับเวลาไฟจะติด พอถึงสิบวิไฟดับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็เอา อุปกรณ์ timer มาให้ดู ว่าการต่อใช้งานต่ออย่างไร ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดถูกใจ Subscribe ด้วยนะครับ